ยายจ๋า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนางอาบน้ำให้คุณยายนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันนะ มาร้องเพลงกันนะ นะ ร้องเพลงกันนะ เดี๋ยวนางร้องเพลงให้ฟังนะ อาบน้ำไปด้วยเนาะมาช่วยกันช่วยกัน แปรงฟันก่อน แปรงฟันเสร็จแล้วเดี๋ยวนางร้องเพลงให้ฟังนะคะ นะคะ คนสวยนะ เก่งมากจ้า เก่งมากเลยค่ะ คนสวยค่ะ อาบน้ำก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยร้องเพลงเนาะ เดี๋ยวนางร้องเพลงให้ฟัง วันนี้ฟังเพลงอะไรดีคะ ฟังเพลงอะไรดี คุณยายเจ้าขา เอาปากให้นางหน่อยเร็ว เอาบ้วนปากนะคะ เอาบ้วนปากก่อนเร็วเร็ว เอาเก่งมาก เก่งมาก จ้ะจ้ะ จ้ะ เอาเร็ว นี่แน่ อ้าว มานะ นางจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ฟังเพลงเสน่หาแล้วกันเนาะ เนาะยายเนาะ ฟังเพลงเสน่หาเนาะ อาบน้ำให้คุณยายร้องเพลงไปด้วยค่ะทุกท่าน คุณยายจะได้สดชื่น เอานะคะ เสน่หานะคะ คุณยายเจ้าขา ความรักเอ่ย เจ้าลอยลมมาหรือไร มาดล จิต มาดล ใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้า เราให้เฝ้าร่ำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วรา ให้หลง ลำพอง สงสารใจฉันบ้าง หวานอย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำ น้ำตานอง ถ้าเป็นสอง ฉันคงต้องขาดใจตาย เย้ คุณยายเจ้าขา จบแล้วค่ะ นางร้องเพลงให้ฟัง จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราล้างสบู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวนางจะร้องให้ฟังอีกนะแต่ว่า ไม่รู้จะจบไหมเนาะเพลงเนี้ย เพลง คนหน้าเดิมเนาะ นางจะร้องให้ยายฟัง หลายๆเพลงนะคะ เนาะเดี๋ยว แล้วยายชอบฟังนางก็จะร้องให้ฟังนะ นะนะนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ ล้างตัวก่อนล้างตัวก่อน เอาถูถูถู ถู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  ถูถู โอเค น่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลย ไม่ให้เกาจะไม่ให้เกา เดี๋ยวมันจะเป็นแผลนะ เป็นแผลเดี๋ยวมันจะหายยากหายช้า โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยายจ๋าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ โอเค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  เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวนางหาแป้งทาให้คุณยายก่อนนะ แป๊บแป๊บโอ้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวนะคะ